พระนางศุภยาลัตราชินีสุดโหด ตัวการที่ทำให้พม่าสิ้นชาติ ละครดังของไทยเรื่องเพลิงพระนาง มีพระนางศุภยาลัตจอมโหดเป็นต้นแบบ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวกัน อาจจะยาวไปสักนิดหนึ่ง แต่น่าสนใจและเข้มข้นทุกๆตอนจริงๆ พระนางศุภยาลัตเป็นราชบุตรีของพระเจ้ามินดง อุปนิสัยของพระนางมีลักษณะเหมือนมารดา มีความทะเยอทะยาน เจ้ากลอุบาย ใจร้าย ขี้หึง เชื้อสายดั้งเดิมเป็นสามัญชน เนื่องจากยายของพระนางเป็นแม่ค้าขายของในตลาดมาก่อน โดยที่พระเจ้าทีบอหรือพระเจ้าสีป่อนั้น ก็เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามินดงเช่นกัน พระองค์ได้เสกสมรสกับพระนางศุภยาลัตพระธิดาของพระเจ้ามินดง กับพระนางอเลนันดอร์ ซึ่งพระนางศุภยาลัตเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อการตัดสินใจในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ของพระเจ้าสีป่อเป็นอย่างมาก เมื่อพระเจ้าสีป่อขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงพม่า ขึ้นครองราชย์ได้พระนางศุภยาลัตและพระนางอเลนันดอร์กับกลุ่มขุนนางก็จัดการสังหารบรรดาพี่น้องของตัวเองและบริวารรวมกันถึงราวห้าร้อยกว่าคน เจ้าชายองค์ใดถูกปลงพระชน เจ้าจอมมารดา พญาติและบรรดาลูกๆ รวมถึงเจ้าน้ององค์หญิงของเจ้าชายพระองค์นั้น ซึ่งมีทั้งผู้เฒ่าแก่ชรา แม้กระทั่งเด็กเล็กๆ ทารกไร้เดียงสา ก็ถูกสังหารจนหมดสิ้น ด้วยสารพัดวิธีอันหาหรือโหด ขุนนางที่เคยรับใช้ญาติทางฝ่ายจอมมารดา ก็จับฆ่าสิ้นเสียเหมือนกัน ด้วยวิธีอันพิสดาร ตามแต่ที่เพชฌฆาตจะเห็นสนุก เพราะพระนางกลัวว่าจะมาแย่งอำนาจ การสังหารหมู่ในครั้งนั้นใช้เวลาสามวัน จึงสังหารได้หมด เพราะต้องฆ่าแต่ในเวลากลางคืน เพื่อที่ไม่ให้ชาวเมืองรู้ พระนางศุภยาลัตจึงทรงให้จัดงานเลี้ยงตลอดสามคืน ให้ชาวเมืองเที่ยวงานให้สนุก อีกทั้งพระเจ้าทีบอก็จัดให้ดื่มน้ำจันทร์จนเมาไมายเพื่อไม่ให้สนใจในการสังหารในครั้งนั้น เมื่อสังหารแล้วก็จับโยนใส่หลุมใหญ่ข้างวังรวมกัน แล้วเอาดินกลบ แต่พอพ้นสามวัน ศพเหล่านั้นก็เริ่มขึ้นอืดจนเนินหลุมที่ฝังพูนขึ้น ก็ให้เอาช้างหลวงมาเหยียบย่ำให้ดินที่นูนขึ้นมาแบนราบลงไป แต่ในสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถปิดบังหลุมใหญ่อันนั้นได้ เพราะจำนวนศพมีมากเกินไป ดันเนินดินให้สูงขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายก็ต้องให้ขุดศพใส่เกวียนไปฝังบ้าง ทิ้งน้ำบ้าง จนเป็นเรื่องที่มีการเล่าขานมากที่สุด คือการสำเร็จโทษเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์น้อยใหญ่ เป็นเวลาสามคืน เล่ากันว่าคืนนั้น สุนัขเห่าหอนกันทั้งคืน จนชาวเมืองผวาไม่เป็นอันหลับอันนอน แต่พระนางศุภยาลัตผู้โหดเหี้ยม ก็จัดให้เอาวงดนตรีปี่พาทย์การแสดงต่างๆ มาบรรเลงในวังอยู่ตลอดเวลา ตลอดที่ทำการสำเร็จโทษพวกเจ้านาย เพื่อให้เอาเสียงดนตรีมากลบเสียงกรีดร้องขอชีวิต จนมาถึงการสูญสิ้นอำนาจของพระนาง พระนางศุภยาลัตไม่พอใจที่อังกฤษให้ค่าสัมปทานป่าไม้น้อยไป และฝรั่งเศสก็ทำท่าที่จะเข้ามาเสนอให้มากกว่า ประกอบกับมีการกล่าวหาว่าอังกฤษตัดต้นไม้เกินกว่าที่ได้รับการสัมปทาน พม่าเลยสั่งปรับอย่างหนักถึง หนึ่งล้านรูปี ชาวอังกฤษก็ไม่พอใจยื่นประท้วง พม่าก็ไม่ยอม ตอนนั้นพระนางศุภยาลัตกลับคิดว่าตัวเองมีฝรั่งเศสหนุนหลัง แต่ต่อมาพอเกิดเรื่องเข้าจริงๆ ฝรั่งเศสก็วางตัวเป็นกลาง อังกฤษเริ่มส่งข้อเรียกร้องขั้นเด็ดขาด และพม่าก็ยอมไม่ได้ เช่น ให้อังกฤษเป็นผู้ควบคุมนโยบายการค้าการเดินเรือของพม่าทั้งหมด มิเช่นนั้นจะรบกับพม่า เจ้าทีบอตามใจพระมเหสีจึงสั่งให้เตรียมพลไปรบ อังกฤษก็ให้นายพลเฮนรี่ เพนเดอร์การ์ดนำทหารทั้งฝรั่งและอินเดียเคลื่อนพลเข้ารบจากย่างกุ้งไปตามลำน้ำอิราวดีถึงมันทะเลใช้เวลาแค่ สิบสี่ วันก็ยึดเมืองหลวงได้ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นว่านอกเหนือจากอาวุธที่ดีกว่าอย่างเทียบไม่ติดแล้ว เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือราษฎรไม่คิดที่จะต่อสู้เพราะไม่รู้ว่าจะสู้ไปเพื่ออะไร เนื่องจากรัฐบาลของพระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตกดขี่พวกเขามาโดยตลอด บ้านเมืองจึงขาดความสามัคคีขนาดหนัก เนื่องจากพระมหากษัตริย์และพระมเหสีไม่เคยทำตนให้เป็นที่รักของประชาชนชาวพม่า พระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตจึงถูกเชิญไปยังเมืองรัตนคีรี ซึ่งเป็นการสิ้นสุดเอกราชของพม่า และการปกครองโดยราชวงศ์อลองพญาที่มีอย่างยาวนาน พระเจ้าทีบอกับพระนางศุภยาลัตถูกเนรเทศไปที่อินเดียนานถึง สามสิบเอ็ด ปี จนพระเจ้าทีบอสิ้นพระชนม์ที่เมืองรัตนคีรีนั่นเอง พระนางจึงได้รับอนุญาตให้พาลูกสาวกลับไปที่ย่างกุ้ง ส่วนพระศพของพระเจ้าทีบอก็ฝังอยู่ที่ประเทศอินเดีย หลังจากที่พระเจ้าทีบอเสียชีวิต พระนางก็กลับสู่พม่า สู่เมืองย่างกุ้ง ทรงเครียดแค้นขุนนางพม่าที่ไปเข้ากับอังกฤษ มีฝรั่งเขียนเกี่ยวกับพระนางไว้ว่า เมื่อพระนางแก่ตัวลงและรู้สำนึกในชีวิตแล้ว ทรงสงบเสงี่ยมสุภาพ น่าสงสาร ทรงเลี้ยงสุนัขเป็นเพื่อน และเสียพระทันทั้งหมด พระนางอยู่ในตำหนักที่อังกฤษจัดถวายไว้ให้ในเมืองย่างกุ้ง สิบ ปี จึงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองสี่หกแปด ขณะพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษา การจัดการพระศพก็เป็นไปตามยถากรรม ไม่ได้มีพิธีรีตองมากมาย ไม่ต่างจากบุคคลทั่วๆไป ปัจจุบันยังมีที่ฝังศพพระนางอยู่ที่ย่างกุ้ง แต่ทำเป็นมณฑปบรรจุพระอัฐเท่านั้น ปัจจุบันนี้อยู่ที่ถนนเจดีชเวดากอง รูปทรงคล้ายกับที่ฝังศพของพระเจ้ามินดงในเมืองมันดาเลย์